นนี่แข็งแรงมากนะครับโอเล่เล็ก จังหวะจับนี่แกจับแล้วดูดูได้เปรียบจับแล้วอยู่เลยอะครับ อ่าเพชรอนุวัฒน์ต้องเนี่ยครับต้องอาศัยอาวุธหนักแล้วนะครับเข่าทิ้งไว้ก่อนครับเพราะตีลำบากเหลือเกินครับเหลี่ยมจับโอ้โหดูว่าเหลี่ยมจับของโอเล่เล็กครับไปกินอะไรมาข้อแขนแข็งจริงๆครับ
จับเหนียวแข็งแรงเหลือเกินนะครับโอเล่เล็ก พยายามจะเบียดอย่างเดียวตอนนี้มีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วเพชรอนุวัฒน์แต่พอเข้าไปนี่โดนล็อกเอาไว้นี่อยู่เลยนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้นี่เป็นงานที่หนักแล้ว
อ้าว
เพชรอนุวัฒน์จะทำได้หรือเปล่านะครับกับเวลาที่เหลืออีกสองนาทีครับ
ต้องเดินชนตลอดเดินชนตลอดนะครับแม่ หัวหน้าคณะนี้ตั้งแม่เข้าใจตั้งชื่อจริงๆนะครับ
ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะครับทั้งแปดคน อ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับ หนังม้วนเดิมครับโอเล่เล็กสอแก่นใจครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมไปครับดูรูปร่างหน้าตาครับ